มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะ ก็เริ่มเย็นลง วันนี้เป็นวันพระขึ้น แปด ค่ำของเดือนแปดนะ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะเข้าพรรษา <coughs> หลายคนก็กำลังกังวลอยู่กับเรื่อง เช่นชาวนาก็กังวลอยู่กับการปลูกข้าวปลูกกล้า ปลูกข้าวบางคนก็หว่านแล้วข้าวไม่เกิดนะ ชาวนาไม่ดีใจเลย หรือบางคนหว่านแล้วก็ข้าวก็กลายไปเป็นหญ้า ชาวนาก็ไม่ดีใจเพราะว่าปลูกข้าวแล้วกลายเป็นหญ้า ค้าขายทำกำไรอะไรก็ตาม ค้าขายแล้วลงทุนแล้วขาดทุน ก็ไม่เป็นที่ดีใจสำหรับผู้ค้าขายนะ นั่นก็เป็นเรื่องของโลก เพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าธรรมดาของโลกมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ได้เสื่อมไป ซึ่งมันเป็นธรรมดาอย่างนี้ <coughs> วันนี้เป็นวันพระนะ ขอเชิญชวนญาติโยม <coughs> ไปทำบุญที่วัด ใกล้ๆบ้านของตัวเอง หากว่าไม่มีวัด ใกล้บ้านบางที่ก็อาจจะมีพระบิณฑบาต ก็ใส่บาตร เป็นการบำเพ็ญธรรม <coughs> ข้อที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่าละความตนีซึ่งเป็นมลทินแก่ผู้อยู่ครองเรือน เมื่อเราเจริญธรรมตัวนี้อยู่ การให้ข้าวให้น้ำให้อาหารแก่พระสมณะหรือแก่คนแก่สัตว์ทั้งหลายมีอานิสงส์ อานิสงส์แก่ผู้ให้ก็คือเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภละ จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับบุคคลและสัตว์หรือใครก็ตาม ที่เราให้นะ ถ้าให้กับพระผู้ประพฤติปฏิบัติดี อานิสงส์ก็มากนะ วันนี้จะพาท่านทั้งหลายมาศึกษาในหมวดธรรมที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา สัตว์ทั้งหลาย มี ทั้งคน พาลบัณฑิตนะคนยากจนหรือ คนคนร่ำรวยหรือยากจนมีความตายเป็นไปในเบื้องหน้า วาระธรรมนี้เป็นบทธรรมที่พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ตอนที่พระองค์จะปรินิพพานเหลืออีกสามเดือนนะพระองค์ก็ทรงประกาศ ธรรมตัวนี้ขึ้นมา ที่เมืองปาวานเจดี ประเทศอินเดียนะสมัย สองพันหกร้อย กว่าปีมาแล้ว <coughs> จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่หนึ่งได้ คัดย่อตัดตอนไว้มีอยู่ตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมเหล่าใดที่เราแสดงแล้ว ด้วยปัญญาอันยิ่งธรรมเหล่านั้น พวกเธอพึงเรียนเอาให้ดีพึงเสพให้ทั่ว พึงเจริญธรรมให้มากด้วยอาการที่พรหมจรรย์พรหมจรรย์ก็คือศาสนานะญาติโยม แต่เราอย่าเข้าใจผิดสมัยก่อนว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ยังไม่ไม่มี เพศสัมพันธ์กับใครก็เรียกว่าเป็นพรหมจรรย์ไอ้นั้นเป็นเรื่องของชาวบ้านไม่เกี่ยวกับพรหมจรรย์ของศาสนา แต่ศาสนาคำว่าพรหมจรรย์การมาบวชเป็นพระเป็นชีเป็น ภิกษุณีเนี่ยเรียกการประพฤติพรหมจรรย์พรหมจรรย์คือศาสนาศาสนาคือคำสอนนั่นเอง พระองค์ทรงตรัสว่าโดยอาการที่พรหมจรรย์คือศาสนานี้ จักมั่นคงตั้งอยู่ได้ตลอดกาลนาน ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มหาชนเพื่อความสุขแก่มหาชน เพื่ออนุเคราะห์โลกเพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายธรรมเหล่าไหนเล่าที่เราแสดงด้วยปัญญาอันยิ่งนะ ธรรมเหล่านั้นก็คือสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดและมรรคมีองค์แปดนะ สติปัฏฐานสี่ก็การเจริญสติพิจารณาเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ถ้ามีสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานอิทธิบาท อินทรีย์พละห้าแล้วหรือโพชฌงค์ก็จะเกิดขึ้น พระองค์ก็ทรงตรัสเรื่องนี้ไปก็ทรงตรัสต่อไปว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจะเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด การปรินิพพานของตถาคตตถาคตก็คือพระพุทธเจ้านะ จักมีในการไม่นานเลย ตถาคตจักปรินิพพานโดยการล่วงไปแห่งสามเดือนนี้นะ อีกสามเดือนนะจะปรินิพพาน สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มและคนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจนล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้วชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอ เราจักละพวกเธอไปสรณะ ของตนเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติมีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งไว้ดีแล้ว ด้วยดีตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ในวาระธรรมอย่างนี้ พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยตามรักษาจิตเนี่ยนะ ทำยังไงจะตามรักษาจิตของตนไม่ให้ตกไปในเรื่องของ ความโลภความโกรธความหลงใช่ไหม อย่าประมาทประมาทแปลว่าดูถูกนะ ชาวบ้านเรียกว่าดูถูก แม้ดูถูกเราประมาทเราอะไรเงี้ย แต่ประมาทของพระพุทธเจ้าก็คือไม่สนใจ ในเรื่องอะไรเรื่องมีสตินะปล่อยสติ ไปวันๆไปกับเรื่องคนอื่นไม่ได้มีสติกับตัวเองใช่ไหมไม่มีศีล ไม่มีความดำริอันตั้งมั่นไว้ดีในจิตนะดำริตั้งมั่น ไว้ดีในจิตก็คือมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนะ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาศึกษา ทำไมเราถึงไม่รู้จักรักษาจิต การที่เราไม่รักษาจิต ปล่อยให้จิตเนี่ยไปเกาะกับ อดีตบ้างอนาคตบ้างปล่อยให้จิตนี้ไปเกาะกับ รูปที่มาทางตาบ้างเสียงที่มาทางหูบ้าง กลิ่นที่มาทางจมูกบ้าง รสที่มาทางลิ้นบ้างสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งนะเจ็บปวดที่มาทางกายบ้าง ไปจนถึงธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตใจ เมื่อปล่อยจิตไปอย่างนี้ จิตก็ไปซ่องเสพอยู่กับอาการนั้นหรือธรรมอารมณ์นั้นๆเราก็ได้เสวยความทุกข์ เห็นไหม แต่พระเจ้าว่าเอารีบทิ้งไปนั้นมันเป็นธรรมดาเป็นความเสื่อมไปของสังขาร สังขารมีตั้งสามตัวกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารเห็นไหม สังขารที่เป็นจิตคือธรรมชาตินึกคิดนั่นแหละ เมื่อเรานึกคิดสิ่งใดมันก็จะมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา สภาวะธรรมเหล่านี้แหละ จึงอยากให้ญาติโยมทั้งหลายใคร่ครวญบ่อยๆ เพราะว่าเมื่อเราใคร่ครวญบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆ เราจะเห็นความจริงของชีวิตแล้วก็ จะทำให้เราถึงที่สุดแห่งทุกข์คือเรียกว่าถึง พ้นจากวัฏฏะสงสารคือที่สุดแห่งทุกข์ ที่สุดแห่งทุกข์ก็คือการหยุดการเกิด อันนี้การหยุดการเกิดด้วยการปล่อยจิตไปตามปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ตามกฎอิทัปปัจจยตาเนี่ยมันหยุดไม่ได้เพราะมันไปตามเรื่อง ธรรมชาตินะเขาว่าธรรมชาติของตาย่อมเห็นรูปอย่างเงี้ยธรรมชาติของหูย่อมได้ยินเสียง ธรรมชาติของจมูกย่อมได้กลิ่นธรรมชาติของลิ้นย่อมรับรสธรรมชาติของกายย่อมสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ธรรมชาติของใจย่อมนึกคิดเห็นไหม ในสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติ แต่เมื่อเรา เข้าใจกฎธรรมชาติแล้วก็ใช้ธรรมชาตินี่แหละมาอยู่กับธรรมชาติโดยให้มีสติ สติปัฏฐานสี่เนี่ยให้มีจิตมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ลมหายใจเข้าหายใจออกพระเจ้าใช้คำว่าเป็นการ สร้างบุญ สร้างบุญกุศล แค่เพียงรู้ลม อันอันเนี้ยอาจจะมาว่าโยมอาจจะไม่ค่อยได้ฟังมาก เราได้ฟังแต่ว่าต้องให้ข้าวให้น้ำให้อาหารสร้างนู่นสร้างนี่ ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมแก่บุคคลนั้นแก่บุคคลนี้เป็นบุญแต่ในพุทธศาสนาแล้วเนี่ยสอนสิ่งที่เป็นบุญโดยที่มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นบุญเป็นกุศล เราไม่เสียสตังค์ใช่ไหมฮะ ทำไมญาติโยมทั้งหลายไม่คิดถึงข้อนี้นะ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็มีปัญหานะ ก็ชาวบ้าน ค้าขายก็ ไม่มีคนซื้อ ผลิตผลที่มีก็ไม่เป็นราคานะ หลายเรื่องที่ประเด็น เรื่องของความ เราทำไงเราต้องรักษาตัวละ จะรักษาตัวยังไงก็พระเจ้าทรงสอนว่า พยายามนะทำผืนดินของตัวเองเนี่ย ให้เป็นผักเป็นพืชเป็นผลขึ้นมาแล้วก็ดูแลตัวเองเลี้ยงดูตัวเอง เหลือแล้วค่อยขายเพราะว่า คนไทยนะญาติโยมมีที่ดินอยู่เยอะ บางคนมีที่ดินเป็นสิบไร่ร้อยไร่ก็มี ทำผืนดินของตัวเองให้เป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตให้ได้ ลดการพึ่งพา ซูเปอร์มาร์เก็ตขึ้นไปแล้วก็ เมื่อเราลดการพึ่งพาตัวนั้นเราก็จะทำให้ตัวเราซึ่งค่อยๆผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างเงี้ย ได้ความได้รับผลกระทบหมดอะแต่ว่าค่าครองชีพก็สูงขึ้นค่าไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้นนะ ใช้ไม่กี่หลอดไฟมันก็ขึ้นอย่างเงี้ย อย่างที่วัด เดือนนี้ก็ สองพันแปดร้อย กว่าบาท ที่มันเปลืองก็คือเรื่องน้ำนะไดซับเมิร์ดทำงาน ทำงานมากแล้วก็มี การใช้น้ำค่อนข้างสูงน้ำก็เลยขึ้นแพงนะ และอีกอันก็คือใช้พัดลมในการขับเคลื่อนความความร้อนออกนะ มีพระเณรอยู่ทั้งหมดห้ารูปนะ เด็กวัดด้วยก็ประมาณ สิบกว่าคนทั้งนี้ทั้งมีโยมแม่ด้วย สิบกว่าชีวิตนะ นะที่อยู่ในวัดแล้วก็รวมหมาแมวด้วยก็เกือบสามสิบชีวิตนะ แล้วก็ญาติโยม อารามิกชนก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ชีวิตนะ แล้วก็ญาติโยมที่เขาเข้าออกออกอีกก็ประมาณ วันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่าคนนะ ก็อยู่ตรงนี้นะ อันนั้นก็ค่าไฟก็ต้องเสียนะ แต่ว่าทางวัดเองไม่ได้ตั้งกองทุนไว้มาหลายปีโยม มาก็อาศัยเงินที่โยมบริจาคเป็น เป็นกองกลางสงฆ์ถ้ามีกิจกรรมอย่างเงี้ย แต่ว่าที่วัดเองเนี่ยวัดป่าหนองคอยนกใช้ค่าไฟขณะเรามีไฟมีโซลาร์เซลล์อยู่ประมาณเกือบยี่สิบดวงนะ แต่ความสว่าง ในป่าในวัดเนี่ยมีอยู่ทั้งคืนนะแต่ว่า ไฟที่เราจะใช้ไฟฟ้าเปิดเนี่ยน้อยมากนะ ขณะนั้นก็ยังเดือนหนึ่งสองพันกว่านะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมดาอีกเหมือนกันนะ แต่ธรรมดาที่เราเห็นกับตัวเราญาติโยมความเสื่อมไป สังขารเนี่ยมันแก่ไป โยมก็สังเกตตัวเองอ้าว เดี๋ยวก็ผมงอกเดี๋ยวก็หนังเหี่ยวเดี๋ยวก็ฟันหลุด คนบางคนฟันไปก่อนแล้วนะ อันเนี้ยเรายังเห็นได้ว่ามันเสื่อมไป สิ่งใดที่มันมีความเสื่อมเนี่ยพระองค์ทรงเรียกมันเป็นธรรมดาเห็นไหม ไม่ไม่กลับคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวน่าเกลียดหรือน่าขยะแขยงแต่ประการใด นะอันนั้นเมื่อเราทั้งหลายเผชิญกับความเสื่อมเนี่ยก็ให้มองเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่พระพุทธเจ้าผู้มีปัญญามากมีญาณมีฤทธิ์มีอำนาจมาก พระองค์ก็ยังทรงปลงเลยว่าอ๋อเป็นธรรมดาของสังขารนี่เอง แล้วก็สอนวิธีออกจากความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องที่เราทั้งหลายถูกหลอกให้รักของที่เป็นของปลอมเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเนี่ยเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงนะ เมื่อเรายึดถือสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ก็ แตกสลายแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเราจะมัว เศร้าโศกเสียใจกับสิ่งที่มันเป็นไปแล้วโดย ธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าธรรมชาติอันนี้พระเจ้าว่า มนุษย์นะเทวดามารพรหม ทั้งหลายเนี่ยปรารถนาไม่ได้ขอก็ไม่ได้ห้ามก็ไม่ได้ กับสภาวะอันหนึ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่า เมื่อมีสภาวะที่เรียกว่ามีการเกิดแล้ว มีความเสื่อมไปขณะที่ตั้งอยู่ก็เป็นไปอย่างอื่นโดยลำดับ ขออะไรโยมขอข้าพเจ้า เกิดแล้วเนี่ยอย่าแก่เลย อย่าเจ็บเลย อย่าตายเลยเงี้ย ต่อให้มีเงินมากมายแค่ไหนก็มาซื้อความตายไม่ได้ นะพระเจ้าทรงสอนว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น <coughs> คนรวยคนยากจนเข็ญใจเป็นคนโง่หรือเป็นคนฉลาดเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีความตายเป็นเบื้องหน้าเนี่ย เมื่อนึกถึงตัวนี้ก็มันจะได้ประโยชน์อะไรโยม ประโยชน์หยุดจากการที่จะไปเที่ยว วันหนึ่งเอาจิตไปเรื่องของการทะเลาะวิวาทอาฆาตริษยาพวกนั้นพวกนี้หยุดเลย มันจะหยุดไปได้เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะไปเที่ยวคิดอย่างนั้นขอให้มีเวลาอยู่กับลมหายใจ ถ้าเราไปอยู่กับเรื่องอย่างนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นเรื่องประมาทเนี่ยอยู่ในความอิจฉาริษยาอาฆาตทะเลาะวิวาท มันไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ การทะเลาะวิวาทไม่มีที่สิ้นสุดเลย โยมสังเกตดูเขาทะเลาะกัน เขายิงกันเขาฆ่ากันแล้วก็ไม่พูดความจริง พูดแต่เรื่องโกหกมดเท็จใส่กันแล้วก็ฆ่ากัน อย่างไม่มีเมตตาต่อกันเลยเห็นไหมฮะ ในเรื่องอย่างนี้แหละเราต้องกลับมานะเมื่อศึกษาธรรมะคำสอนของพุทธเจ้า ธรรมะคำสอนของพุทธเจ้านะพุทธเจ้าทรงตรัสนี่คือศาสนา แล้วมันเป็นประโยชน์แก่มนุษย์โลกนี้ถ้าผู้ใดก็ตาม ยอมให้ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยพาไป นะเขาจะมีความสุขจะได้เทวดาและมนุษย์ที่มีความสุข ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นประโยชน์สุขแก่มนุษย์และเทวดา มนุษย์นี่แหละ เมื่อทำความดีแล้วไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้มีความสุข หรือเป็นเทวดาระดับโสดาบันสกทาคามีอนาคามีเนี่ย นะก็มีความสุขเพราะว่า ได้โสดาบันแล้วไปเกิด เป็นเทวดาแล้วกลับมาเป็นมนุษย์แล้วเป็นเทวดาอีกเจ็ดครั้งก็จะปรินิพพาน ทำให้พ้นทุกข์ได้อย่างเงี้ย พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยธรรมะ ศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นประโยชน์อย่างนี้แล้วก็ บอกสิ่งที่เราทั้งหลายไม่เคยรู้นั่นแหละ ใครจะไปรู้ว่าคนเรานั้นเกิดมาแล้วเนี่ย พระเจ้ามีการเกิดเป็นธรรมดามีความเสื่อมเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดาอย่างเงี้ย ไม่ใครบอกหรอก สภาวะทั้งหลายที่มันมีการเกิดอ่ะมันมันแก่มันแตกสลายหมดทรงยกตัวอย่างดีมาก หม้อใช่ไหม ช่างปั้นหม้ออ่ะ หม้อไม่ว่าที่ก็ปั้นเป็นรูปแล้ว ที่เผาแล้วก็ตามนะที่อยู่ทั้งสุกทั้งดิบนะหรือดิบก็ตามยังไม่ได้เผานะ ล้วนแล้วหม้อนี้ก็ตกอยู่ในสภาพของความแตกสลายไปทั้งหมด ชีวิตของมนุษย์และสัตว์ที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ก็เหมือนกันเงี้ย เหมือนกับหม้อดินเนี่ยแตกสลายหรือหม้ออะไรก็ตามในที่สุดแตกสลายไปหมดนั่นแหละ เป็นหลักธรรมที่มานึกและเปรียบเทียบทำให้เราอยู่บนโลกนี้อย่างไม่ทุกข์มาก วันนี้มีผู้เข้ามาทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนะขอโมทนา ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยธรรม นะเจริญด้วยธรรมคือมีสติปัฏฐานสี่นะ วันนี้ทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้ววางโทรศัพท์วางกิจการงานนั่ง บนเก้าอี้ หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆอย่างเงี้ย วันละสามหนสี่หนก็ทำไปเรื่อยๆ พอทำแล้วจิตใจจะสงบ แล้วก็เป็นทางเจริญบุญเจริญกุศล ที่พระเจ้าว่า ผู้ใดก็ตามเจริญสติปัฏฐานสี่วันละสามหนสี่หน ชื่อว่าปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรม ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ใดไม่ตั้งอยู่ในธรรม คือการเจริญสติปัฏฐานสี่วันละสามหนสี่หนนี้ชื่อว่าเป็นผู้ประมาท ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทโดยการเจริญ อานาปานสติดังที่กล่าวมา ขอโมทนาขอเจริญพร